พ่อมึงนี่ ทั้งเบียร์ทั้งบุหรี่เอา อัน
เอาไปซุกไว้
ซุกแล้วบ้างอัน
จิก
สูบยาเอาสูบยา เนี่ย เอาหัดสูบยา
เก้าเก้ามานี่เก้าเก้าเก้ามานี่เก้าเดี๋ยวพ่อจุดให้
เอา
เหี้ยจะจุดให้สักหน่อย
มันกลัวไฟ ทั้งกินเบียร์ทั้งสูบบุหรี่นะก้าวมึง พ่อมึงจะบำบัดหัดให้แต่ดีๆทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวพ่อจุดนี้ให้ เดี๋ยวดิพ่อจุดให้ก่อนพ่อจุดให้ก่อน
มันจะกล้าฆ่าเปล่า พ่อมึงหัดทุกอย่างเสพติด โน่นน่ะกัญชาตั้งโดอยู่นะหัดสูบกัญชาบ้าง กำลังจะฮิต
ไป จุดให้แล้ว
ฟันขโมงอะเราจะไปจิกไปวิ่งไปทิ้งที่อื่นไฟไหม้ ไอ้เก่า
มันดับ ถ้าผมทิ้งบุหรี่ถ้าไม่หมดมันเป็นจิกตรงไฟเลย แปลกมัน มาซุกตามเสื้อคนนี้แหละ
ชอบเล่นครับ
ต้องมาซุก ต้องมาซุก
ก้าวมาก้าวมานี่กระดาษนี่มา
แล้วกระดาษไป
ชอบเล่นกระดาษเนี่ยจิกนั่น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  นั่นไปละไปเล่น ไม่กินหรอกรู้ได้
เมาแล้วเจอเบียร์เข้าไปเมาแล้ว
เมาแล้วก้าวไปบินไปทั่ว
ไปที่แล้ว
ขี้ใส่กระเป๋าพ่อมึงเลยปะ
พันใส่กระดาษ
ไปแล้วกินเบียร์เบียร์หกหมดแล้วโอ้ยหนัว เบียร์มันแพงรู้ไหม เบียร์มันแพงนะเว้ยมาอย่า ดึงกระดาษลกเขาก็ด่าเนาะ แคมบอสด่านะ แคมบอสด่าอย่า
มันจิกให้ตัวแรกเมื่อเช้าที่ศูนย์
แคมบอสด่า ไอ้
ปลา มันจิกให้ตัวแรกศูนย์ จิกให้ตัวที่25จิกตัวที่33
พ่อมึงให้ไปเล่นหวยแล้วเหรอพ่อมึงหัดให้เล่นหวย นั่นนั่นนั่นพ่อ ถ้าเจ็บมือไปนู่น จิกให้ลกเฉยๆจิกให้ลกเฉยๆหัวปกหัวปก จิกให้ปก
ดื้อ
นี่นะ หัดจิกกระดาษเนี่ยให้แม่งให้พ่อมึงไปเขียนเลขไปตรงไหนกระดาษจิกขึ้นมา
โอ้ยมันจิกมา3 งวด4 งวดนี่แล้วเนี่ย
ถูกทุกงวด
ถูกกินเลย
ถูกแดกทุกงวดพ่อมึงแดกโดนแดก
งวดที่แล้วให้886แป้งเสือออก96อีกเยอะ
จิกเล่นเฉยๆนั่นเนี่ย
แต้มเดียวจะให้โดนก็ไม่โดน
จิกเล่นเฉยๆนั่นน่ะอ้าว
จิกเล่น
พอสุกแล้ว
จิกเล่นมีงั้นแหละ
นะรู้เลยนะ รู้เลยนะ
จิกหา
ไปพอ <laughs> เจ็บ ไอ้นี่
อ้าว
ไปละไปละไปไหน
ไปละไปละ
ไปไม่ได้ไกลละได้อะไรนะโอ้มันไปคาบอะไรไวจังเมื่อกี้ มันบินเฉียวเอาแมลงนั่นน่ะ
เออแมลง
ตามันไวแล้ว แมงเต่ากินหนูกินไม่ได้เหรอแมงเต่า
มาทำไมบอกพ่อแต่
ฮะ ฮะ ไหนแมงเต่ากินไม่ได้เหรอไหนแมงเต่านะ
มากินนี่ลูกมา เล่นนี่เร็ว
ฮะแมงเต่า
ตาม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 
แมงเต่าเอาปล่อยลง
ตาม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 
แมงเต่ากินไม่ได้ แมงเต่ากินไม่ได้แล้ว ดูดิขายดิมันเป็นไงแมงเต่า
เอาไปสุก
เอาซุกเอาซุกไว้ก่อน ซุกไว้ก่อนให้มันเน่าเหรอ เอาออกไม่ได้แล้วทีเนี้ยเอาทีเนี้ยออกได้แล้ว เข้าไปแล้วนะแมงเต่า ออกไม่ได้แล้ว เรียบร้อยเรียบร้อย
แม่ขาหน่อย
เอาไปซุกเองกันทีนี้ออกไม่ได้เอาทำไง ฮะ เอาทำไงทำไง
พ่อเปิดมา เห็นป่ะ
พ่อมึงงัดแล้วเอา
นี่ เจอยัง ตกใจ
ตกใจอีก
เจอยังเจอแล้ว
ไหนดูดิแมงเต่าเป็นไง
ห้ามซุก
แมงเต่าเป็นไงดูดิโอ้แมงเต่าเปลือกมันแข็งเปลือกมันแข็งกินไม่ได้ มันจะทำท่าเกินคือ เอา
ตีนเหยียบตีนเหยียบตีนเหยียบจิก
กินเหยียดให้มันเละเอา เอาได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ย เอาขามันขาดแล้วขามันขาดแล้วเอาเตอเปลือกอะไร
นี่พ่อบีให้พ่อบีให้
โอ้ยเหม็นเหม็นเหม็นจะ ให้มันแจ๊ะเองมันเดี๋ยวมันก็เจาะ
ได้แล้วทีนี้ได้แล้วเด็ดปีกแล้วเด็ดปีกออกแล้วเด็ดปีกแล้ว
เอาละเอาละปีกแล้ว ของอนุชา
แตกแล้ว
อ้าว กินเบียร์แล้วก็ขี้ พ่อนิสัยไม่ดี
เอา อ้าปากหน่อยจะให้กินเบียร์
หัดลูกกินเบียร์ทีนี้เคยตัวแล้ว
อาเบียร์อะไรไป
เมาเมา
เอามา
เมาแล้วไม่ไหวแล้ว
มองเห็นแล้ววิ่งตามเลยเอามาวางไว้ให้ ไอ้เนี่ยคาบเม็ดกันนั่นแล้ว
เม็ดอะไรมันกินติดคอนะไอ้
ไม่กินคาบเม็ด
เม็ดอินทผลัมเหรออันไหนได้อะไรมาฮะ ได้อะไรหนูได้อะไรได้เทียนเหรอเอาเทียนเอาวันเกิดพ่อมึงเอาไปซุกตูดพ่อมึงไป
เอาไปซุกใต้เราเฉยเลย
ซุกเลย
ซุกเข้าไปเฉย
เอาซุกตูดพ่อมึงเดี๋ยวพ่อมึงนั่งทับคอขาดละ ไอ้นี่ เอาวันเกิด birthday พ่อมึงไป
มั่ว
birthday
เอาไปซุกใต้ไม้เลย
Happy birthday เอาซุกใต้แล้วก็ออกไม่ได้อีกนะเอาดูซุก แล้ว
ไม่ใช่ของกินไม่ใช่
เทียนเทียนเทียนกินไม่ได้ ตามันแป๊บแป๊บแป๊บมองเห็นเลย
เสื้อก็หมดแล้ว เสื้อก็หมดแล้ว